ขออนุญาตขอโทษนะครับ พี่ๆเลยนะครับ พี่ หนุ่มกรรชัยนะครับ พี่แทนคุณนะครับ พี่ต้นอ้อนะครับ พี่อาจารย์อนันต์ชัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เอาท่านไปแอบอ้าง เพื่อจะไปขอยืมเงิน ผมแค่ปรามเจ้าหนี้ว่าให้เวลาผมไปหาเงิน
เด็กผู้ชายคนหนึ่ง พูดถึงผมแต่ผมบอกเลยเด็กคนนี้น่ารักมากก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจของหนูนะลูกนะลุงขอบคุณมากๆลูก
ทนายธรรมราชค่ะโผล่แซะคุณหนุ่มกรรชัยและทีมอเวนเจอร์ปราบเชื่อมจิตนะคะปมพ่อน้องเพลสแอบอ้างชื่อประวิงหนี้ค่ะคุณหนุ่มกรรชัยซัดกลับเงิบเขายังรู้จักชั่วดีไม่เหมือนกับบางตัวจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะพ่อของน้องเพลสนะคะที่อ้างชื่อคุณหนุ่มกรรชัยค่ะและทีมอเวนเจอร์นะคะยืมเงินและประวิงหนี้ค่ะโดยคุณต้นอ้อนะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะฟาดเดือดถึงบุคคลหนึ่งนะคะไม่ขอเอ่ยนามแต่มีพฤติกรรมแอบอ้างนะคะว่าเป็นทีมงานของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะในการช่วยชนกับกลุ่มเชื่อมจิตนะคะโดยบุคคลนั้นไม่ได้แอบอ้างแค่ว่าเป็นทีมงานของเป็นหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ยังพาดพิงนะคะไปถึงทนายอนันต์ชัยค่ะคุณอี้แทนคุณและคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรคนดังที่เป็นคู่พิพาทหลักกับกลุ่มเชื่อมจิตนะคะไปพูดแอบอ้างเพื่อยืมเงินค่ะโดยคนคนนั้นนะคะยังอ้างอีกนะคะว่าในวันที่1สิงหาที่จะถึงเขาจะเดินทางไปที่สุราษฎร์ร่วมกับทีมของคุณต้นอ้อด้วยและอ้างอีกนะคะว่าหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จเนี่ยเดี๋ยวทางคุณหนุ่มกรรชัยนะคะจะเป็นคนจ่ายเงินค่ะที่เขายืมให้
คือมันมีประเด็นนิดนึงนะทุกคน คืออ้อขอพูดหน่อยเนาะ เอาเป็นว่าอ้อไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่ว่ามันมีคนแจ้งมาทางอ้อนะคะ อ้อได้ฟังคลิปเสียงหมดแล้วนะคะ มีคนเอาชื่ออ้อ กับพี่หนุ่ม ทนายเปียก อี้นะคะ ไปพูดแอบอ้างนะคะ คุณไปเป็นหนี้เป็นสินกันเราไม่ทราบหรอก นะคะ อ้อเป็นหนี้ใครอ้อก็ไม่เคยเอาใครไปแอบอ้าง ไม่มีก็คือบอกไม่มี ไม่มีใช้คือบอกไม่มี แต่ไปแอบอ้างว่าเดี๋ยวไปเอาเงินกับคนนี้มาใช้ให้ เดี๋ยวคนนี้จะใช้ให้ แล้วก็บอกว่าเนี่ย ต้องมาทำงานกับทีมเรา กับทีมพี่อ้อ เราก็เลยงงว่าทีมงานเราก็มีเราก็รู้นะใครเป็นทีมงานเรา คุณอยากเป็นอินฟูอยากเป็นอะไรไม่มีใครว่าคุณค่ะ คุณอยากทำคอนเทนต์อยากจะไปทำเชื่อมจิต ไม่มีใครว่าค่ะ คุณจะไปไลฟ์สดทำข่าว ไม่มีใครว่าค่ะ แต่คุณมาแอบอ้างว่าหนึ่งเป็นทีมงานของอ้อด้วยสองพี่หนุ่มจะให้เงินไปใช้ด้วยอันนี้ไม่ใช่ อย่าทำนะคะ
ต่อมาหลังจากวันนั้นเองค่ะทางช่อง TikTok ของพ่อน้องเพลสนะคะที่ก่อนหน้านี้ค่ะเคยออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเชื่อมจิตอยู่บ่อยๆนะคะก็ได้ออกมาเปิดหน้าเฉลยเองค่ะพร้อมกับระบุแคปชั่นแซบนะคะว่าท่านประธานถ้าเป็นมูลนิธิแล้วเนี่ยก็ควรจะตรวจสอบก่อนที่จะขึ้นไลฟ์เพราะว่าประชาชนเสียหายมากครับเพราะบางส่วนมันไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องราวนี้นะคะสร้างกระแสตีกลับวิจารณ์เดือดไปที่พ่อของน้องเพลสไม่น้อยเลยค่ะจนกระทั่งเจ้าตัวนะคะได้ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าแอบอ้างจริงพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษนะคะพ่อน้องเพลสค่ะได้ติดต่อทีมข่าวท็อปนิวส์นะคะเพื่อชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็นำหลักฐานข้อมูลต่างๆมาเปิดเผยชี้แจงกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกไปนะคะโดยพ่อน้องเพลสค่ะยังหาเงินจ่ายไม่ทันนะคะซึ่งเจ้าหนี้ได้โทรมาทวงเงินต้น 24,000 บาทโดยมีกำหนดนะคะจะคืนเงินจำนวนดังกล่าวในวันที่ 1 สิงหาคมตนนะคะก็ไม่มีเงินค่ะจึงได้กล่าวอ้างไปว่าจะยืมคุณหนุ่มกรรชัยมาใช้คืนให้เพราะว่าในวันที่ 1 สิงหาจะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมกับทีมงานของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งทนายอนันต์ชัยและคุณอี้แทนคุณเพื่อไปขึ้นศาลในคดีเชื่อมจิตแต่ว่ามีเรื่องคลิปเสียงเนี่ยหลุดออกมาเสียก่อนจึงไม่ได้เดินทางไปด้วยส่วนเรื่องการแอบอ้างคุณหนุ่มกรรชัยต้องยอมรับเลยว่าตนเองนั้นผิดจริงที่แอบอ้างไปว่าจะไปขอยืมเงินมาใช้หนี้ส่วนตัวแต่ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีส่วนเรื่องของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนั้นส่วนตัวแล้วตนไม่ขอพูดถึงอะไรอีกเพราะว่าคลิปเสียงก็อยู่กับทางนู้นแล้วซึ่งจำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างเกรงว่าจะทำให้เข้าใจผิดกันมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะทีมข่าวก็ได้ติดต่อไปยังคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งด้วยนะคะเพื่อสอบถามถึงกรณีดังกล่าวคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งนะคะเปิดเผยว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหนี้นะคะส่งมาให้ค่ะถามว่ารู้จักกับพ่อของน้องเพรสหรือไม่นะคะเพราะว่าในคลิปเสียงนะคะที่มีการกล่าวอ้างค่ะบอกว่ารู้จักกับตนนะคะรวมไปถึงทนายอนันต์ชัยคุณหนุ่มกรรชัยคุณอี้แทนคุณด้วยแล้วก็จะขอยืมเงินผู้ใหญ่เหล่านี้นะคะเพื่อนำมาใช้หนี้ค่ะตนต้องขอชี้แจงเลยนะคะว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยรู้จักกับพ่อของน้องเพรสมาก่อนนะคะเพียงแค่ว่าเคยช่วยเหลือลูกเขาตอนช่วงโควิดเพราะว่าเขาขอความช่วยเหลือมาแล้วก็เคยเจอหน้ากันในงานแค่ครั้งสองครั้งนะคะเคยมีบุคคลใกล้ชิดออกมาเตือนแล้วด้วยนะคะว่าให้ระวังพ่อน้องเพรสไว้นะคะเนื่องจากชอบเอาชื่อคนสำคัญค่ะไปแอบอ้างเพื่อประวิงจ่ายหนี้แต่แล้วเนี่ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นกับตนนะคะจึงอยากจะฝากถึงพ่อน้องเพรสค่ะว่าเรื่องการแอบอ้างนะคะขอให้ออกมาขอโทษกับผู้ใหญ่ที่กล่าวอ้างแล้วก็อย่ากระทำอีกนะคะส่วนเรื่องหนี้ส่วนตัวเนี่ยตนขอไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลขอให้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอยากจะให้เขายอมรับแบบแมนๆเพราะว่าทุกคนไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้โอกาสผิดก็ยอมรับเพราะว่าทุกคนไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้โอกาสผิดก็แค่ยอมรับ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณโควิดนะที่พี่เคยช่วยเหลือลูกสาวเขาแต่มันนานแล้วแล้วที่มาจำได้อีกทีก็คือตอนที่ลูกชายเขาออกทีวีแล้วก็
ครับ
เอ๊ะเขาก็ทักมาทาง TikTok เราแหละเราก็อ๋อจำได้แล้วก็คุยกันแล้ววันที่ไปกองปราบเนี่ยเราก็บอกว่าถ้าว่างก็ไปแล้วกันก็คือครั้งแรกอะค่ะเราก็เชิญชวนประชาชนที่เห็นต่างจากกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยไปอยู่แล้วพอไปถึงเขาก็เข้ามา ทำความรู้จักกับพวกเราทุกคนแล้วก็
ไปรายการโหนกระแสด้วย ซึ่งตอนนั้นเราก็ชวนในฐานะที่ทุกคนเนี่ยที่ไปกองปราบเอ้ยใครอยากไปชมรายการไปนะ แต่เขาอะโทรหาทีมงานโหนกระแสว่าพี่ต้นอ้อให้ผมมาออกรายการด้วย ทีมงานโทรหาเราว่าเอ้ยอ้อให้เขามาออกรายการด้วยหรอเปล่าพี่หนูจะมีสิทธิ์อะไรไปให้เขาออกหนูไม่ได้เคยชวนเขาออกรายการหนูแค่บอกว่าถ้าว่างก็ไปนั่งดู ซึ่งเวลาไปห้องส่งก็จะมีที่ให้ผู้ติดตามนั่งดูอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไปถูกไหมคะแต่อันนี้เขาไปอ้างเราอะยกนั้นพี่ก็ไม่คิดอะไรจนมาเกิดเรื่องเนี้ย
ครับ
ที่พี่หนุ่มเตือนแล้วก็มาเกิดเรื่องเนี้ยที่เขาส่งคลิปมาให้เราพี่ก็อ๋อทำไมต้องไปอ้างแบบนี้เพื่ออะไร
อืมแต่แสดงว่าการอ้างเรื่องพี่หนุ่มกรรชัยจะใช้หนี้ให้อ้างเป็นทีมงานพี่เนี่ยคือเขามีพฤติกรรมการอ้างนู่นอ้างนี่มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ก็ก่อนที่พี่จะได้คลิปเสียงนะ
ครับ
ก็มีคนไปเคยไปแจ้งกับพี่หนุ่มมาแล้วรอบหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นพวกพี่ก็ระวังตัวไว้เฉยแต่ว่าเราไม่ได้มีหลักฐานเพียงแต่ว่ามีคนโทรไปเข้าในรายการตอนนั้นที่พี่หนุ่มบอก
อืม
ใช่เราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรพี่ไม่ได้เกลียดนะแล้วก็พี่ก็ไม่ได้โกรธในสิ่งที่ผ่านมาเขาจะเคยแซะหรือว่าเคย ในระหว่างทางที่พี่หกล้มแล้วเขากระทืบซ้ำเนี่ยพี่ก็ไม่ได้โกรธนะพี่เข้าใจในมุมมองของคนที่จะเอาตัวรอด นะคะกับการที่อยู่ฝั่งไหนแต่ณตอนเนี้ยพี่อยากให้เขายอมรับแบบแมนๆเพราะทุกคนน่ะไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้โอกาสนะคะพี่เองยังเคยได้รับโอกาสเลยนะปัจจุบันนี้พี่ยังรับโอกาสจากผู้คนเพราะว่าในสิ่งที่เราผิดเราก็ยอมรับไปนะคะแต่ในสิ่งของคุณพ่อเนี่ย อ้อมองว่าเขายังดันทุรังแล้วก็ยังพยายามที่จะโยนขี้ให้เรา คือเรารู้ว่าตอนนี้เรามีกระแสลบแต่คุณไม่จำเป็นต้องมาถมเราอีกโดยการที่คุณเอาเราไปแอบอ้างแบบนี้
อืม
ซึ่งอันนี้พี่ก็ไม่โอเคหรอกแต่ว่าถ้าเขาสำนึกผิดแล้วก็ขอโทษไปมันก็จบค่ะ
ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะทางด้านของทนายธรรมราชนะคะทนายความทางฝั่งของครอบครัวเชื่อมจิตค่ะก็ได้ออกมาแชร์ข่าวนะคะในประเด็นดังกล่าวพร้อมกับระบุแคปชั่นนะคะว่าพ่อน้องเพลสครอบครัวคนดีที่คุณหนุ่มกรรชัยแกเคยชื่นชมแล้วก็ประกาศจะมอบรางวัลให้อื้อหืออื้อหือเอาเวนเจอร์ด้านของพี่หนุ่มก็เข้ามาคอมเมนต์สวนกลับแซบทันทีนะคะว่าเขาก็ยังรู้จักผิดชอบชั่วดีนะครับไม่เหมือนกับบางตัวว่าไหมครับทนายโดยเรื่องราวของพ่อน้องเพลสค่ะที่ทนายธรรมราชยกมาแซะนะคะเป็นตอนที่พ่อของน้องเพลสนะคะลงคลิปของลูกชายคนเล็กค่ะที่ได้ออกมาพูดเตือนสติเด็กชายวัย8ขวบเชื่อมจิตนะคะพร้อมกับให้กำลังใจคุณหนุ่มกรรชัยซึ่งกลายเป็นไวรัลมากๆเลยนะคะจนทำให้หลายคนเนี่ยรู้จักค่ะ
ฝากบอกเด็กคนนั้นด้วยนะ ตั้งใจเรียน ตอนโตมาจะได้ช่วยพ่อกับแม่หาเงิน อย่าว่าพี่หนุ่มอีกนะ เพราะว่าพี่หนุ่มเขาเป็นรุ่นพ่อเราแล้วไม่ใช่เป็นเพื่อน
ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยนะคะก็เคยนำประเด็นนี้ไปออกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยนะคะแล้วก็กล่าวชื่นชมขอบคุณน้องที่ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะ
เด็กผู้ชายคนหนึ่ง พูดถึงผมแต่ผมบอกเลยเด็กคนนี้น่ารักมากก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจของหนูนะลูกนะลุงขอบคุณมากๆลูก
ทั้งนี้หลังการไต่สวนระหว่างครอบครัวเชื่อมจิตนะคะแล้วก็ทีมอเวนเจอร์เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะทนายธรรมราชนะคะก็เคยออกมาแซะทนายรุ่นพี่อย่างทนายอนันต์ชัยอีกหนึ่งคู่พิพาทหลักในคดีนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะปมยื่นคำร้องให้พาตัวเด็กค่ะไปตรวจว่าเป็นออทิสติกหรือไม่โดยศาลได้ยกคำร้องประเด็นนี้นะคะแล้วก็ไม่ให้นำออกมาพูดค่ะแต่ว่าทนายธรรมราชนะคะนำมาแซะว่าให้ทนายอนันต์ชัยค่ะไปตรวจสุขภาพจิตบ้างตามที่ TOP DARA ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าเรื่องใกล้จบก็ยิ่งระอุนะคะซัดกันกระหน่ำแบบไม่มีใครยอมใครค่ะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ